สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆ และก็ FC ทุกคนครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับ มาดูการทำงานของรถเครนแล้วก็ จะมาตอบคอมเมนต์ของพี่ท่านนี้ด้วยนะครับ พี่วิรยุทธ์นะครับ ผมเข้าไปดูที่โปรไฟล์แล้ว พี่เขาน่าจะขับเครน ช่วงยาวเนาะก็มาถามว่าขับเครนโมบายสี่ล้อเนี่ยขับยากไหม พี่ผมเข้าใจว่าพี่เขาน่าจะถามประมาณนี้นะครับเนาะก็เครนช่วง ยาวกับเครน สี่ล้อโมบายเนี่ย ก็ถามว่ายากไหมการขับนี่ไม่ยากหรอกครับแต่ว่าการควบคุม control ไอจุดแต่ละจุดนะครับการเข้าคอมเข้าอะไรเนี่ยมันก็จะเป็น อีกส่วนหนึ่งนะครับเดี๋ยวคลิป หน้านะครับคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาทำไอ รีวิว ปุ่มแต่ละปุ่มแต่ละปุ่มของรถเครนนะครับว่าเขาทำกันยังไงปุ่มตั้งขาที่อยู่ข้างบนปุ่มตั้งขาที่อยู่ข้างล่างอ่ะเดี๋ยวผมจะรีวิวเฉพาะปุ่มตั้งขาที่อยู่ด้านบนก่อนนะครับว่ามันเป็นยังไง สำหรับคลิปนี้ก็ต้องบอกว่า ต้องขอบอกกับพี่ท่านว่าการขับเครนนะครับมันก็ไม่ยากและก็ไม่ง่ายนะครับ ก็น่าจะใครเคยขับเครนเนี่ยก็จะรู้ว่าเริ่มต้นใหม่ๆเนี่ยมันก็จะ ยากนิดนึงแต่พอเราขับไป นานๆมันเริ่มชินเนาะเป็นการเริ่มชินก็เริ่มรู้จังหวะว่ารถเครน มันต้อง ขับประมาณไหนประมาณไหนเนาะ ช่วงจังหวะการยกหนักยกเบาอะไรประมาณนี้ยกหนักก็ช่วย ในการยกหนักก็คือใช้รอกใหญ่รอกเล็กอะไรก็ประมาณนึง